นะครับตัวนี้นะฮะเป็น กระจังนะครับตัวติดกระจังนี่คือรีโมทนะครับกระจังหลอด1วัตต์นะครับ G3 1 วัตต์ นะครับมี4แพ็คแพ็คละ4ดวงนะครับ <coughs> มาพร้อม กล่องนะครับ ตัวนี้ นะครับ พร้อม รีโมทนะครับ ตัวรีโมทนี่จะ เป็น power นะครับสวิตช์เปิดปิด1อันแล้วก็ อีก3อันเป็นโหมดเล่นสเต็ปนะครับ จะมี ครับ จะมีการ บอกสเต็ปที่รีโมทด้วยนะครับ อันนี้สเต็ปเยอะเหมือนกัน ครับสำหรับลูกค้าที่ถามหามานะครับ ตัวนี้ สว่างนะครับด้านหน้าจะสว่างครับแล้วก็ ด้านข้างก็จะเห็นแสงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เอาไปประยุกต์ได้หลายแบบนะครับเป็นอเนกประสงค์